ค่ะเด็กๆเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบคุณครูเหมียวกับคุณครูสุอีกแล้วนะคะอ่ะเราเรียนรู้ส่วนต่างๆของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง และเด็กๆทราบหรือยังคะว่าต้นไม้กินอะไรเป็นอาหาร
กินน้ำใช่ไหมคะ
อ่า ครูสุเก่งมากเลยเด็กๆเก่งไหมคะอ่าเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้นไม้กินน้ำเป็นอาหาร แล้วสิ่งที่ต้นไม้ต้องการอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ
แสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่แสงแดดหรือแสงดวงอาทิตย์นะคะ เพราะว่าต้นไม้จะได้สังเคราะห์แสงเพื่อการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะอ่าเด็กๆคะวันนี้คุณครูสุมีใบงานมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ
ค่ะ คุณครูสุมีใบงานที่จะให้เด็กๆเรียงลำดับจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ อ่า เลขหนึ่ง อะไรที่มันจะมีกระป๋องสามกระป๋อง อะไรที่ใหญ่ที่สุดก็คือเราต้องใส่หมายเลขหนึ่งลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลองลงมาเราก็ต้องใส่เลขสองเหมือนตะขอนะคะ ใส่ลงไปในใบที่รองลงมา และใบที่เล็กที่สุด เราก็ต้องใส่หมายเลขสามเลขสามหยักหยักนะคะอ่าเสร็จไปหนึ่งเรื่อง อีกหนึ่งให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะของดอกไม้ แล้วก็ระบายสีดอกไม้ให้สวยพร้อมกับใบของดอกไม้ แล้วอีกตอนหนึ่งจงกากบาทภาพการบำรุงรักษาดอกไม้ ให้กากบาททับนะคะ ภาพที่เด็กรักษาดอกไม้ เด็ดดอกไม้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เด็กๆก็ไม่ต้องกา รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ ใช่ เด็กๆก็กากบาททับไป เสร็จแล้วค่ะ